เราได้มาแล้วนะขนมปฎิทินราคาเกือบพันโอ้โห
โอ้ย
ข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าจะมีวันบอกนะคะ ทุกคนเนี่ยวันที่1ถึงวันที่เท่าไหร่คุณพ่อ
24 24
24 วันที่ 25คือวันคริสต์มาสนั่นเอง
เออแต่จริงๆเขาให้แกะวันละหนึ่ง
วันละซองแต่เราจะแกะหมดเลย
เออ แกะหมดเลยป่ะ
เดี๋ยวมันได้
ฮะ
เป็นหนึ่งคริสต์มาส
เอาพร้อมยังคุณแม่
พร้อมแล้วทุกคน
อ่ะให้สุกัสแกะอ่ะสุกัสแกะ
วันที่1ก่อน
วันที่หนึ่งนะทุกคนว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในนี
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะเขาบอกว่าเป็นสุ่มขนมเลยนะทิน
้ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยโอ้อันนี้คือขนมอะไรอ่ะขนมข้าวโพดทุกคนเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบ
เฮ้ยโอ้โห เป็นขนม อ๋อ
แต่ไป
ต่อไปวันที่ 2ทำไมเล็กจังอ่ะ
ใจร้อนใจร้อน เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
ซองมันเล็กมากเฮ้ย
ขนมจิ๋ว
มันจะเป็นบราวนี่
ทำไมจิ๋วจังอันที่
อันที่สามเฮ้ย
3 เฮ้ยอะไรอ่ะ
เป็นเจลลี่โยเกิร์ตป่ะ
ถ่ายคล่องใช่โยเกิร์ต
ต่อไปเบอร์ที่สี่
เอาไป ดึงออกมาเลยดึงออกมาเลย
ปึ๊บอ้าววันที่สี่มีอะไรนะ
เป็นกัมมี่มะม่วง
กับมี่ที่ห้า
วันที่5อยู่ไหนเฮ้ยเล็กอ่ะ
มีอะไรนะปึ๊บโอ้โหกับมี่อีกแล้วป่ะเนี่ย
เฮ้ย
กัมมี่เจลลี่
ทำไมเราสุ่มได้แต่กัมมี่อ่ะ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ไหนดูคุณแม่ดูสิ
อันนี้ก็คือกัมมี่สตรอเบอรี่ทุกคน
หาแล้วโอ้โหใจเย็นใจเย็นโอ้
โอ้ยโอ้ย โอ้กัมมี่อีกแล้ว
กัมมี่อีกแล้วนายโชว์หน่อย
นี่
อันนี้เป็นอะไรกันเป็นกัมมี่เลโก้
กัมมี่บ็อก
วันที่7เปิดมาเลย
อันนี้อะไร อุ้ยบราวนี่นะครับเป็นบราวนี่
อะไรอ่ะ
และนี่แบบมีขนมจุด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 
วันที่อะไร
วันที่8
วันที่8อันนี้วันเกิด
ชีส
โอ้ใหญ่มากทุกคน
คุณพ่อวันที่8
มันคือชีสค่ะชีสบอล
ต่อไปวันเกิดวันที่9วันเกิดคุณแม่
วันที่9
ดูดิ
ดูสิจะมีอะไร
เกิดคุณแม่ต้องเป็นของดีโอ้
เฮ้ย
เล็กมาก
มันเกิดคุณแม่ทำไมมีแค่นี้อ่ะ
เหมือนขนม
เล็กเวอร์
เหรียญไปวันที่10
วันที่10มีอะไร
มีอะไรเอ่ย
เฮ้ยทำไมเล็กจัง
เป็นขนมคุกกี้ป่ะ
เป็นคล้ายๆช็อกโกแลตทุกคน
อ๋อ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ที่11
11มีอะไรนะ 11โอ้โหเป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน
เอาไว้เล็กอีกแล้ว ก็คือ ช็อกโกแลตเหมือนกันทุกคนแต่
สองมีอะไรนะโอ้คุกกี้อีกแล้ว
กินเหมือนเดิมเลย
ใช่วันที่13โอ้โห
มีอะไรอ่ะ
ขนมกล้วยเหรอ
ขนมกล้วยเจลลี่กล้วย
ขนม 14 14 14โอ้มาแล้วครับอันเดิมนะฮะ
ไม้ บราวนี่เหรอ
บราวนี่อีกแล้วว่า15โอ้อะไรเนี่ย
อันนี้หนูชอบเลย
อันนี้คือ gummy bear เหมือนเดิมทุกคน แต่รสชาติอาจจะน่าจะเป็นองุ่น องุ่นทุกคนต่อไป
16 16
เฮ้ย
โอ้โหมาอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้ว cheese ball อีกแล้ว
ชิคบอล วันที่เท่าไหร่เอ่ย
วันที่ 17
โอ้ อ๋อ
ขนมที่กรอบๆกินนะทุกคนมันเป็นภาษาเกาหลี
เปิดวันที่18เป็นขนมอะไรโอ้โหมะม่วงมาอีกแล้ว วันที่19
วันที่19
โอ้
โอ๊ย
อันนี้เหมือนเดิม
เหมือนกันเลยแต่นี่จะน่าจะเป็นรสชาติของพริก
โอ้พริกเผ็ดเผ็ดเผ็ดอันนี้เป็นซอส
สไปซี่ทุกคน
21มีอะไรเมาแล้วครับ
อะไรเนี่ย
มันวางมาอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้ว gummy สตรอเบอรี่ซ้ำอีกแล้ว
ถึงสตาร์แล้ว
อันสุดท้ายต้องพิเศษแน่ๆเลยอ่ะตรงซันต้าอันสุดท้ายละ
สุดท้ายต้องมีอะไรสุดท้ายต้องมีอะไรอันนี้
อันนี้คืออะไร อันนี้คือซ้ำนะคะ แต่ว่าเป็นรสชีส
ใช่รถเปลี่ยนโอ้ชิ้นสุดท้ายแล้ว
มัน จะได้อะไร
ต้องเป็นของดี
เอ้ย อย่าซ้ำนะ
ของดีของดี
ไม่เอาซ้ำนะ ไม่ซ้ำ
มาแล้วไม่ซ้ำจริงด้วย มันคือ
เอาอีกแล้ว
กัมมี่องุ่น
กัมมี่องุ่นอีก
23มาได้ไงดูสิมีอะไร23โอ้มีช่องเล็กๆด้วยนะมีช่องเล็กโอ้ มันคือช็อกโกแลตนั่นเองแล้วสุกัสข้าม19มาด้วยคุณแม่
ไหนอะ
เนี่ย
เนี่ยสุกัสไม่ยอมดึงตรงนี้ออกไงมันก็เลยไม่เห็นทุกคน
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน
นี่ ดู19นี้เนี่ยตัวเองข้าม19มาทุกคนอ่ะคุณแม่กด
มัวแต่ใจร้อนมัวแต่ใจร้อนแบบว่าเปิดอย่างเดียวนะคะ
อ๋อนี่
ซ้ำ
เอาอีกแล้ว
19ก็เป็น
บราวนี่อีกแล้ว
นี่
เราจะกิน1 ถึง 24เลย กินวันละซองดีไหม
แกะจนรูพุนเลยทุกคนดูดิ
แกะจนพังเลย นี่ไงนี่คือขนมนี่ไง เขาบอกว่ามีอะไรบ้าง
นี่ก็ได้ตามนี้เลยนะ
นี่แต่ว่าจะไม่บอกว่าใส่วันที่เท่าไหร่นะคะ ขนมเขาก็จะสุ่มใส่วันให้เรานะ ให้เราแบบ เปิดดูว่าเนี่ยเราได้กินของอะไรนะคะ ทุกคน ทุกคนคิดว่าขนมปฏิทินเกือบพันคุ้มไหมเราได้ขนมเท่านี้เลย นี่แล้วคนก็ไปลองหากันดูนะคะ ว่าจะได้ขนมแบบเราหรือเปล่า กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย
เย้